หน่วยที่ 5 การประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเบื้องต้น รายวิชาสุขภาพความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 5 นี้จะประกอบด้วยอันตรายและความเสี่ยง ความแตกต่างระหว่างความปลอดภัยและสุขภาพ ขอบเขตและจุดมุ่งหมายของการประเมินความเสี่ยง วัตถุประสงค์ของการประเมินความเสี่ยง ประโยชน์ของการประเมินความเสี่ยง กระบวนการประเมินความเสี่ยง แล้วก็การบ่งชี้อันตรายและการประเมินความเสี่ยง อันตราย dangerous หมายถึงสิ่งใดๆซึ่งมีศักยภาพก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน อุปกรณ์หรือสิ่งแวดล้อม มีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือสุขภาพอนามัยของลูกจ้าง ศักยภาพที่ก่อให้เกิดความเสียหายนี้มีอยู่หรือแฝงอยู่ในสสารวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องจักรหรือการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม ความเสี่ยง risk หมายถึงโอกาสหรือความเป็นไปได้ของอันตรายที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บ การเจ็บป่วย หรือความเสียหายต่อทรัพย์สิน อุปกรณ์หรือสิ่งแวดล้อม และความรุนแรงของอันตราย ความเสี่ยงก็จะเท่ากับโอกาสที่จะเกิดอันตรายคูณด้วยความรุนแรงของอันตราย ดังนั้นความเสี่ยงเป็นผลรวมของความเป็นไปได้ของการเกิดอันตรายที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ การเจ็บป่วยหรือทรัพย์สินเสียหายและความรุนแรงของอันตรายที่เกิดขึ้น ความแตกต่างระหว่างความปลอดภัยและสุขภาพ ในการดำเนินการประเมินความเสี่ยงจะต้องพิจารณาทั้งความเสี่ยงของการเกิดอันตรายด้านความปลอดภัย และความเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประเมินผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว ความเสี่ยงของอันตรายด้านความปลอดภัยโดยทั่วไปเห็นได้ชัดเจน และนายจ้างให้ความสนใจเนื่องจากเป็นความเสี่ยงที่เห็นได้ชัดเจน เช่น การไม่มีที่ครอบส่วนที่เป็นอันตรายของเครื่องจักร การบาดเจ็บจะเกิดขึ้นทันทีและเห็นได้ชัดเจนทั้งหมด การสัมผัสสารอินทรีย์ในรูปของฝุ่นจากพืชหรือสัตว์อาจทำให้เกิดโรคหอบหืดได้ ซึ่งอาจใช้เวลาหลายปี จึงจะปรากฏอาการและมีผลทำให้เกิดการเจ็บป่วยเรื้อรังหากมีการสัมผัสซ้ำๆ การยกของหนักที่อยู่ในลักษณะไม่สมดุลซ้ำๆเป็นเวลานานๆทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแบบถาวรได้ การเจ็บป่วยเรื้อรังหมายถึงปัญหาสุขภาพซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายขาด หรือกลับคืนสู่สภาพปกติได้ ขอบเขตและจุดมุ่งหมายของการประเมินความเสี่ยง ขอบเขตและของการประเมินความเสี่ยงขึ้นอยู่กับขนาดของกิจการ ประเภทของสถานประกอบกิจการ ความซับซ้อนของกระบวนการผลิต และอันตรายต่างๆที่เกี่ยวข้อง การประเมินความเสี่ยงเป็นมาตรการที่นำมาใช้ โดยมีการชี้บ่งอันตราย ประเมินความเสี่ยงและหามาตรการควบคุมป้องกันอันตราย การประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเบื้องต้นเป็นการชี้บ่งอันตรายซึ่งอาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยกับผู้ปฏิบัติงาน แล้วจัดลำดับความเสี่ยง ซึ่งเป็นการประเมินตนเองว่ามีมาตรการควบคุมความเสี่ยง หรือมาตรการควบคุมที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วเพียงพอหรือไม่ วัตถุประสงค์ของการประเมินความเสี่ยง 1 แยกแยะ Digest 2. ควบคุม Control 3. ประเมิน Evaluation 4. ทำให้ดีขึ้น Improve ประโยชน์ของการประเมินความเสี่ยง 1. เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ผู้บริหารเพื่อนร่วมงานและพนักงาน 2. สร้างและหล่อเลี้ยงสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดียิ่งขึ้นสำหรับบริษัท 3. เป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและการบาดเจ็บ 4. เป็นการเตรียมความพร้อมให้พนักงานของคุณในการปฏิบัติตนในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้น 5. ช่วยให้องค์กรประหยัดเงินได้เป็นจำนวนมากจากค่าปรับทางกฎหมาย ค่าชดเชยและค่ารักษาพยาบาลที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ กระบวนการประเมินความเสี่ยง ขั้นตอนที่ 1 ชี้บ่งอันตราย ขั้นตอนที่ 2 ระบุใครเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงและเสี่ยงอย่างไร ขั้นตอนที่ 3 ประเมินความเสี่ยง ขั้นตอนที่ 4 ผู้รับผิดชอบในการดำเนินการประเมินความเสี่ยง จะต้องมีมาตรการควบคุมกรอบระยะเวลากำหนดจะเสร็จเมื่อไหร่ โดยกำหนดวันที่แล้วเสร็จตามแผนและวันที่ดำเนินการแล้วเสร็จจริง ส่วนขั้นตอนที่ 5 ก็คือทบทวนการประเมินความเสี่ยงและปรับให้เป็นปัจจุบัน ขั้นตอนการดำเนินการประเมินความเสี่ยงขั้นตอนที่ 1 ระบุอันตรายต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นและความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ขั้นตอนที่ 2 ระบุบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยง ขั้นตอนที่ 3 กำหนดและใช้มาตรการควบคุม ขั้นตอนที่ 4 ประเมินและปรับปรุงประสิทธิภาพของมาตรการควบคุม การบ่งชี้อันตรายและการประเมินความเสี่ยงจะมีหลายรูปแบบด้วยกัน อันที่ 1 อาจจะใช้ checklist 2. ใช้ Job Safety Analysis หรือ JSA 3. ใช้ FTA หรือ Fault Tree Analysis 4 ใช้ ETA หรือ Event Tree Analysis 5 ใช้ FMEA Failure Mode and Effect Analysis 6 ใช้ HAZOP หรือ Hazard and Operability Study 7 ใช้ What If เพราะฉะนั้นในทั้ง 7 อย่างนี้เราจะใช้ รูปแบบใดก็ได้ หรือจะใช้ ร่วมกันก็ได้ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง การเกิดอุบัติเหตุหรือลดความเสี่ยง จบหน่วยที่ 5 การประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเบื้องต้น รายวิชาสุขภาพความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบทท้ายหน่วย แล้วก็ ฝึกปฏิบัติในใบงานนะครับ